ก็หลังจากที่เราได้แนะนำ drill กันไปนะครับในเรื่องของการถ่ายน้ำหนัก เดี๋ยวผมก็จะลองตีทั้ง 2 วิธีนะครับ วิธีแรกจะเป็นวิธีที่จะไม่มีการถ่ายน้ำหนักเลยนะครับ จะ backswing ขึ้นไปแล้วเหวี่ยงลงมาเลยนะครับ จะไม่มีการโหลดอะไรเลยนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับจะมีการโหลดน้ำหนักนะครับ ก็คือมีการโหลดน้ำหนักไปทางซ้ายแบบที่เราเห็นลอรี่ทำคือการ land ส้นเท้าซ้าย หรือว่าเอาส้นเท้าซ้ายเข้าไปหา target จังหวะที่ 2 คือ separation นะครับ หรือว่าบิดให้เข่าทั้งสองข้างช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยหันไปทาง target และจังหวะสุดท้ายครับถีบขึ้นเพื่อสร้างพลังนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่วิธีของการไม่ถ่ายน้ำหนักกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลูกแรกนะครับ ผมจะตีแบบไม่มีการถ่ายน้ำหนักเลยนะครับ ผมพยายามที่จะให้เท้าติดพื้นไปตลอดนะครับ ก็คือเหวี่ยงไปแต่แขนและไม้เลย ก็ลูกเมื่อกี้นะครับ ผมได้ทำวิธีการตีแบบเหวี่ยงไปแต่แขนเหวี่ยงให้ไม้แรงๆ โดยที่ไม่ขยับตัวอะไรเลยนะครับ เรียกได้ว่าส่งแรงจากช่วงบนอย่างเดียวนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็จะตีแบบรอรี่นะครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการถ่ายน้ำหนักด้านข้าง มีการ separation บิดออกแล้วก็ถีบขึ้นทำให้ครบทั้ง 3 แรงนะครับ ทั้ง 3 step backswing ขึ้นไปถ่ายน้ำหนักไปด้านข้างแรงๆนะครับ land ส้นเท้าซ้ายเข้าไปหา target จังหวะที่ 2 บิดเข่าบิดช่วงล่างเข้าไปหา target และจังหวะที่ 3 ถีบตัวขึ้นเข้าไปหา target ครับ ช็อตล่าสุดเมื่อกี้นะครับผมได้พยายามทำนะครับการถ่ายน้ำหนักแบบรอรี่นะครับซึ่งเหล็ก 7 ที่ผมตีไปเมื่อกี้เนี่ย club speed นะครับขึ้นมาเป็น 101 ไมล์นะครับจาก club speed ตอนแรกเนี่ยเพียง 88 เท่านั้นเองนะครับเพราะสิ่งที่ทำให้ผมสามารถสร้าง speed ได้นะครับไม่ใช่เพียงการถ่ายน้ำหนักอย่างเดียว แต่เป็นการเรียง sequence นะครับว่าลำดับในการออกแรงเนี่ยจะต้องถ่ายน้ำหนักด้านข้างก่อนนะครับกดน้ำหนักไปด้านข้างก่อนด้านซ้ายก่อน แล้วค่อยเกิดการหมุน แล้วสุดท้ายค่อยเกิดการถีบ เพราะถ้าทำให้นักกอล์ฟเห็นภาพว่าเราไม่เรียงตาม sequence นี้คือ backswing ขึ้นไปแล้วเนี่ย หมุนก่อนแล้วค่อยถีบแล้วค่อยกด ถ้าเป็นท่านี้เนี่ยไม่สามารถตีกอล์ฟได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการถ่ายน้ำหนักนั้นไม่เรียงมาเป็นลำดับที่ถูกต้องนะครับหรือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งคือ backswing ขึ้นไปแล้ว ถ่ายน้ำหนักมาก็จริง ถีบอย่างเดียวแล้วค่อยหมุน วิธีนี้ก็ยังไม่สามารถส่งแรงได้ดีเท่ากับ sequence ที่เราเรียงลำดับมาให้แล้ว เพราะเราเห็นแล้วว่าลอรี่เองก็ใช้วิธีนี้นะครับ downswing ลงมา land ส้นเท้าซ้ายนะครับ กดส้นเท้าซ้ายกดไปทางซ้ายได้เยอะเลยนะครับ จากจังหวะนี้ separation ครับ บิดให้แรงนะครับ และสุดท้ายถีบขึ้นครับ เดี๋ยวลูกนี้ผมจะตีอีกหนึ่งครั้ง โดยที่ตั้งใจที่จะออกแรงให้มากที่สุดเลยนะครับ ก็ที่ได้ลองทำไปเมื่อกี้นะครับผมก็พยายามออกแรงให้มากขึ้นนะครับซึ่ง club speed เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น 102 ไมล์นะครับเพียงแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยอาจจะหายไปนะครับเนื่องจากเกิน speed ที่ร่างกายผมอาจจะรับไหวนะครับเพราะสำหรับนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการที่จะสร้างระยะให้ไกลนะครับจากการออกกำลังกายมาแล้วคิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วแต่ยังไม่สามารถได้ระยะที่ต้องการเชื่อได้ว่าการทำ drill ของการถ่ายน้ำหนักแบบลอรี่เนี่ยจะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยมีทั้ง club speed ที่มากขึ้นนะครับและสร้างพลังที่จะส่งแรงให้ตีไกลขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของวงสวิงต้องการคำปรึกษาหรือคำแนะนำสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์รวมบริการด้านกีฬากอล์ฟแบบครบวงจรสำหรับผู้ชื่นชอบกีฬากอล์ฟทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ระดับ Beginner ไปจนถึงระดับ Advanced สำหรับช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage และ Instagram The Golf Town BKK หรือที่ Line @The Golf Town BKK ครับ และในครั้งถัดไปจะเป็นสวิงของนักกอล์ฟระดับโลกท่านไหนนะครับร่วมเรียนรู้วิเคราะห์และเจาะลึกไปกับทุกต้นแบบวงสวิงระดับโลกในรายการ Swing Factor ครับ